ฟุก
ให้หนูขาวๆนะ
ฟุกอยากได้ตังค์ปะ อยากได้ตังค์ปะอีดอก
อยากอ่ะอยากได้อยากได้อยากได้
อยาก เดี๋ยวกูให้ อยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย
ฮะ
อยากได้เท่าไหร่
โอ้โหเจ๊ห้าหมื่นก็พอ
อ่ะมึงมึงเลียปากกับหมา
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
แต่แหมเห็นแทบจะดูดดูดปากเอาอยากเป็นหัวเลย
เอาเร็วกูให้ห้าหมื่น
ทำไม่โอ้ยแค่เห็นหมาก็จะสะดุ้งแล้ว
เลียเร็ว
ไหนยังเห็นไหมล่ะไหนอะทำ
ไหนไม่มากล้าเอา
อ่ะอ่ะมันเห็นไหมล่ะอ่ะ
สองสาม เอา เห็นไหมเห็นไหม
พอรังเกียจหนูหนูรังเกียจมันเอาใหม่เอาใหม่
คือกูเตรียมมันไว้แล้วไงห้าหมื่นอ่ะเออเออเออแลกลิ้นด้วยโอ้ย มึงอย่ามาใกล้กู
เดินเอามา
นี่คือที่คำที่มาของคำว่าปากหมานะคะ
ห้าเออเอามา
อะไร
ห้า
ห้าหมื่นอะไร
ห้าอยากให้หนู
ห้าหมื่นอะไร
ห้าหมื่นอะไร
เออ
บอลห้าหมื่นอะไร
ห้าหมื่นอะไรไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
มีคนติด อะไรเดี๋ยวบอกจะได้ห้าหมื่นไง
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว
เนี่ยแหละค่ะคนเรานะคะ ทำไมถึงโดนด่าว่าโง่เหมือนควายนะคะแต่สำหรับฟุกสำหรับฟุกนะคะกับห้าหมื่นบาทกับการเลียปากกบานะคะฟุกโง่กว่าควายค่ะสวัสดีค่ะ เย้